คันได้เป็นใหญ่แล้ว กั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมซาวนาดอกขี้ควายดอกค้อนกล้าเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีงามครับพี่น้องครับ พ้อกับผมอีกแล้วนะครับ กับป๋าเชาว์แจ่วบอง แจ่วบองป๋าเชาว์ และถั่งเช่านอกเขตเทศบาล บ้านพี่น้อง บานคักบานแน่เนาะ ครวดครกใส่กันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ครวดครกใส่กันอีกแล้ว <laughs> ตึงกวดตึงน้ำลายแตกนี่อยู่เนี่ย <laughs> ตำบักขามอ่อนครับ ตำบักขามอ่อน บักขามน้อย ใส่อีปูครับพี่น้องมื้อนี้ ตำบักขามน้อย ใส่อีปู โอ้ย บ่ได้กินดอกกุ้งล็อบตอกล็อบสเตอร์นำเขา อีปงอีปูตัวใหญ่ๆ มีแต่อีปูนาละบ้านเฮาพี่น้อง เฮ้ย เว้ามา นายคนทั้งไกลบ่ได้กิน อิจฉาหรือไงเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> พี่น้อง เว้ามาน้ำลายแตก เว้ามาน้ำลายแตก อ้าว ปิ้งอีปูพร้อมครับมื้อนี้ จี่อีปู จี่อีปู เอามาแต่สาหน่วยนี่แหละครับพี่น้อง สาหน่วยทั้งข้างนั่นแหละ เอา ลืมบักหอย ว่างั้นเห็นรอยอ่องรองอยู่นี่อยู่ ถ่าแป๊บนึงพี่น้อง ถ่าแป๊บนึง โอ้ย อีสาน อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มะรอย มะรอย บักหอยโข่ง สิหอยโข่ง หอยมาเลก็กินได้เบิดแล้วคู่มื้อนี่ ตะกี้ ย่านแต่มันกินข้าวคากันว่าซั่น คู่มื้อหน้าผู้ใดมีนี่ โอ้ย โลละ 70 บาทนะจ๊ะ นะจ๊ะ มันสิแม่นธรรมดา <laughs> นี่ละ จี่กันเห็นๆ ครับพี่น้อง ว่าแล้วก็ซดคำแรกซะก่อนเป็นหยังล่ะฮะ กับผักกะแยงครับพี่น้อง เข้ากันดีคักเด้อ ตำ <laughs> ทั้งเว้าทั้งน้ำลายแตก ตำบักขามน้อยพี่น้อง ใส่อีปู อ๋อ โอ้ย เข้ากันคักกับใบผักกะแยงเนี่ย โพดแล้ว จังผู้ใดดอกพาเฮ็ดกิน ก็ตั้งแต่สมัยผู้เฒ่าแล้วครับ พาเฮ็ดกินก็กินเป็นนำเพิ่น วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนา ฮ้อน มะขามไปเครื่องหนึ่ง แจ่วบองป๋าเชาไว้ได้กินกับปิ้งบักหอย อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ใบคนละแจ คันได้เป็นใหญ่แล้ว กั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมซาวนาดอกขี้ควายดอกค้อนกาพี่น้อง หาลางคนก็บ่ฮู้ว่าแปลว่าหยังเนาะ ก็แปลว่าตรงๆ นั่นแหละครับ คันได้เป็นใหญ่แล้วก็อย่าลืมชาติเจ้าของ <laughs> อย่าลืมชาตินะ อย่าลืมชาติ คันได้เป็นใหญ่แล้ว ว่าพ่อแม่เจ้าของนี่เป็นผู้ส่งเรียนมา ชาวนาทั้งนั้นละ ส่วนหลายน่ะ ส่งลูกจะได้จบเป็นใหญ่เป็นโต อาสิมาดใหญ่กันคักหลายเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นสอนเนาะ ก็เลยจำเพิ่นมาเว้า หาลางคนเป็นจังซี่เด้อ พอเรียนมาแล้ว จบมาแล้ว ไปสอบเป็นราชการละ บ่ต้องไปเน้นว่าเป็นราชการงานใด หรือเป็นได้งานดีส่ำใด <laughs> พอได้เป็นปุ๊บ ตำแหน่งใหญ่ๆ นี่ มันสิแถมมาอีกอย่างหนึ่ง มันสิแถมฝีมาพี่น้อง มันสิแถมฝีใส่ขี้ตอแหลมา เป็นจั่งใดที่แถมฝีใส่ขี้ตอแหลมา คันได้เพิ่นได้ใส่ชุดสีกากีเข้าไปนะ วันจันทร์พี้แหล้ว ท่าย่างเพิ่น เป็นฝีอยู่แขนเนาะ กึ่งอยู่จั่งซี้ <laughs> เฮ้ย ขิวเด้ หาลางเทื่อก็ได้ <laughs> ว่านนั่งกินเหล้าขาวนำกันอยู่ พอฮอดวันจันทร์บัดนี้นี่ เพิ่นได้ใส่ชุดโกโก้เนี่ย ไปนั่งกินร้านอาหาร ย่างสวนเฮาบ่ถามเฮาพอแอะ บ่ถามเฮาพอคำ เอ้ย ขิว ขิว <laughs> โอ้ เว้าแต่พื้นคนเนาะเฮานี่ก็ได้ ก่อนกินข้าวครับพี่น้อง ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูล เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกครับพี่น้อง ดีอีหลี ของเขาดีอีหลี โอ้ย อ่อนซ้อน ผมอ่อนซ้อน ตำมากันนี่ มันสิเข้ากันครับ ก็คือผักกะแยงกับใบบักยม เข้ากันครับพี่น้อง ลองตำกินเบิ่งเด้อ หาอันผักกะแยงกับใบบักยมมากินนำ มันสิเข้ากันแบบสุดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บักหอย <laughs> มันนอกห้องนี่พี่น้อง ก็กินกันสดๆเลยล่ะ จำได้บ่พี่น้อง สมัยตะกี้เนาะ ผู้ใดเกิดทันว่ากันนี่ รุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่ ว่าแม่นสิฮู้จักเมนูนี้อยู่ล่ะ จ้ำดองอีปูแม่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน จ้ำดองอีปู มันสิมีมันอยู่ข้างในนี่ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆเนาะ จ้ำลงไปบาดนี้ บ่แม่นจ้ำมันซื่อดังไงพร้อม จุกับแจ่วบอง โอ้โห สวรรค์ สวรรค์บ้านนาเลยพี่น้อง เอามา เนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้ เห็นเบิ่งชัดๆ โอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด มันอีปูครับ มันอีปู เอาข้าวเหนียวจ้ำบัดทีนี้ เอาข้าวเหนียวจ้ำ ที่จริงต้องซิดน้ำปลาใส่ แต่ผมบ่ซิดมื้อนี้ เพราะมีแจ่ว มีแจ่วแล้วก็เลยบ่ซิด เนี่ย ควันห่วยๆ พี่น้อง เอ้ย สุดๆ โอ้ ปวดแล้ว บักหอย คันมันอ้าปาก ผู้เฒ่าว่ามันสุกแล้ว ผมบ่เชื่อ ปล่อยให้มันอ้าดนกว่านี้ยังสิกิน ย้านมันบ่สุก ย้านมันมีพยาธิ โพดแล้ว โพดแล้ว โอ้ย มื้อนี้คือได้เว้าพื้นคนหน่อยแท้วะ เอา เว้าส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ เว้าพื้นกระดอกกระเดี้ยดอก เดี๋ยวสิมาดใหญ่คักหลาย คันได้แต่ง บ่ได้เว้าให้เบิดกู้คนดอกเด้อ บ่หาลางคนซื่อๆ อบต. แถวนี้ล่ะวะ หาลางเทื่อก็ได้ ใส่ชุด อบต. แน่ล่ะ ขี้ตอแหลเป็นฝี <laughs> นะ สุกแล้วหน่อยนี่ โอ้ ฮ้อน โอ้ย สุดเลย บักหอย บักหอยพี่น้อง บักหอย เอาไข่มันออก เขาเจ้าว่ากินไข่มันสิเมา อ้าย ฮ้อนๆ แล้วพี่น้อง ควันห่วยๆ อยู่ ว้าย ฮ้อน โอ้ย โอ้ย บ่อยากพากย์ อ๋อ มา มาพี่น้อง มา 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 ลืมเอิ้น เหลือหลายตัวอยู่ ผู้ใดมาไวก็สิทัน เอาตามนี้แหละครับพี่น้อง สนใจแจ่วบองครับ ถั่งเช่า คลิกไลน์ทางเทิงเนี่ยครับ คลิกลิงก์ทางเทิงเนี่ยครับ รับประกันแซ่บ สาวเจ้ยว่าแจ่วบองป๋าเชาเนี่ย คันบ่แซ่บมาเตะปากเลยพะนะ โอ้ย อย่าเตะกันเถาะ มันแซ่บอยู่ดอก บ่ได้เตะดอก <laughs> เอาตามนี้แหละครับพี่น้อง กินข้าวต่อกัน มาเด้อ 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 ลืมเอิ้น สวัสดีครับ แซ่บ